สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ J-Fitness นะคะ วันนี้เราอยู่กับพี่พี่ชื่ออะไรคะ
เอ่อชื่อแม็กครับผม
ค่ะ
ชื่อพี่แม็กนะครับชื่อจริงนะครับเอ่อณัฐพลนามตะนะครับ ตำแหน่งผู้จัดการนะครับผู้จัดการร้าน J-Fitness นะครับสาขาสี่แยกวังยาวครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ ที่นี่มีวิธีการรับพนักงาน มาทำงานต้องมีคุณสมบัติอย่างไร ต้องจบสายวิทยาศาสตร์การกีฬาอย่างเดียวเลยไหมคะ
ก็เบื้องต้นนะครับก็จบวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับแล้วก็ คุณสมบัติเพิ่มเติมก็คือจะมีในเรื่องของ ผ่านการอบรมในเรื่องของ CrossFit หรือว่าเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับในสถาบันที่ชั้นนำของบ้านเรานะครับก็มีหลายสถาบันอยู่
อืม
ครับ
ค่ะ คำถามต่อไปนะคะ พี่มีวิธีการสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงานอย่างไรบ้างคะในที่ทำงาน
จริงๆแล้วแรงจูงใจของพนักงานของเรานะครับเกิดจาก ตัวลูกค้า นะครับที่มาเข้าโปรแกรมของเราแล้ว ประสบผลสำเร็จนะครับหรือว่าบรรลุตามเป้าหมาย นั่นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้ พนักงานของเรานะครับยังมีแรงแรงจูงใจที่จะ ทำงานอยู่ที่ J-Fitness ต่อนะครับแล้วก็ซึ่งเราเห็นว่านะครับการออกกำลังกายเนี่ยจริงๆแล้วไม่ไม่ได้มีแค่ ลดไขมันนะครับลดน้ำหนักหรือแม้แต่ building นะครับสร้างกล้ามเนื้อหรือ สร้างเพิ่มสมรรถภาพ ทางด้านกีฬานะครับยังมีในเรื่องของการ ปรับบุคลิกภาพนะแล้วก็เป็นเรื่องของการ ป้องกันโรคต่างๆนะครับหรือว่าฟื้นฟูนะครับหลังจากผ่าตัดอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ พี่มีวิธีการเลือกลงทุนในโครงการใหม่ๆอย่างไรให้คุ้มค่ามากที่สุดคะ
ในในอนาคตนะครับคือเราอาจจะ ขยายสาขานะครับหรือว่า ต่อเติมนะครับอาจจะย้ายที่ใหม่ไปเลยทำให้ เขาเรียกว่ารองรับลูกค้าได้ได้มากขึ้นนะครับ อาจจะ เพิ่มขยายพื้นที่ด้วยเพิ่มจำนวนพนักงานด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเป็นแผนภายในอนาคตนะครับ
ค่ะ
ว่าให้รองรับกับ เอ่อเมืองเราบ้านเราเพราะว่าตอนนี้ก็ คนหันมาออกกำลังกายเยอะมากนะครับตั้งแต่หลายปีแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะจะสังเกตจากการสำรวจนะครับก็คือ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ยังฟิตเนสในบ้านเรายังยังไม่พอสำหรับผู้ใช้บริการอยู่นะครับ
ใช่ ค่ะ ที่มีวิธีการบริบริหารงบต่างๆอย่างไรบ้างคะในแต่ละเดือนหรือสัดส่วนแต่ละส่วนค่ะ
โดยโดยส่วนใหญ่นะครับเราเราจะมี เราจะมีรายรับเนาะรายรับอินคัมเข้ามาก็จะเป็น ค่าสมาชิกหรือว่าค่าคอร์สอะไรต่างๆทีนี้รายจ่ายหลักๆเลยก็จะมีหนึ่งเงินเดือนพนักงานสองค่าน้ำค่าไฟ นะครับวัสดุสิ้นเปลืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟหรือว่าการ service เครื่องเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะครับเราก็จะแบ่ง เราจะเราจะแบ่ง เป็นสี่สัดส่วนนะครับก็คือหนึ่ง
ค่ะ
ก็จะเป็นเงินเดือนเนาะเงินเดือนแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้วัสดุสิ้นเปลืองต่าง สองเราจะ ส่วนนี้สำคัญเราจะใช้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นงบที่เอาไว้ เข้าร่วมกับกลุ่มสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริจาคหรือว่าการร่วมการแข่งขันกีฬาหรืออะไรต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับเราก็จะแยกไว้
ค่ะ
ส่วนที่สามนะครับก็จะเก็บไว้ เก็บไว้เป็นเป็นกำไรเอาไว้ปันผลให้พนักงานหรือว่าเป็นโบนัสอะไรนะครับและส่วนสุดท้ายก็คือ เก็บไว้ส่วนต่างหากก็คือจะเอาไว้ เก็บไว้ต่อยอดนะครับ
ค่ะ
ในในอนาคต
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่าที่มีแนวทางอย่างไรในการลดต้นทุนด้านวัสดุโดยไม่ลดคุณภาพของสินค้าหรือบริการคะ
อ๋อโอเคคำถาม <laughs> ค่อนค่อนค่อนข้างดีครับก็คือ จริงๆแล้ว ธุรกิจฟิตเนสนะครับก็ต้นทุนของเราจริงๆเป็นตัวบุคคลเนาะเป็นพนักงาน ก็คือเป็นความรู้นะครับต้นทุนคือความรู้ นะครับตรงตัวเนี้ยที่เรา ลงทุนกับความรู้ไปก็จะมีหนึ่งส่งพนักงานไปอบรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์นะครับเพื่อเพิ่มศักยภาพอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นทุน
อืมค่ะ
นะครับ ต้นทุนตัวที่สองก็จะเป็นในเรื่องของ สินทรัพย์นะครับก็คือเครื่องเครื่องออกกำลังกายเครื่องเล่นต่างๆเพราะฉะนั้นการลดต้นคือเครื่องเครื่องออกกำลังกายเครื่องเล่นต่างๆเพราะฉะนั้นการลดต้นทุน สิ่งเหล่านี้นะครับก็จะ เราจะต้อง service นะครับดูแลเครื่องใช้อยู่ตลอดเวลานะครับใน บางเครื่องดูแลทุกวันบางเครื่องดูแลทุก week บางเครื่องดูแลทุกเดือนนะครับก็ตามระยะการใช้งานหนึ่งเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายเวลาซ่อมหรือว่าอาจจะถ้าเราไม่ดูแลเลยเนี่ยเสียหายอาจจะถึงขั้นแบบต้องซื้อใหม่เลยนะครับมันลด อายุการใช้งานลง ก็
ค่ะ
โดยหลักๆมีสองอย่างครับ
ค่ะ อ่าพี่มีวิธีการหรือเครื่องมือ มีอย่างไรในการปรับปรุงกระบวนการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ส่วนใหญ่เราจะใช้เครื่องมือเราเรายังไม่ได้ใช้เครื่องมือที่เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีอะไรมากนะครับเพราะว่า ถือว่า ของ J-Fitness เนี่ยยังยังเป็น ฟิตเนสขนาดเล็กอยู่นะครับเป็นเป็นขนาดเล็กอยู่เพราะนั้นโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะใช้การสื่อสาร นะครับใช้การสื่อสารใช้ความเข้าใจนะครับเพื่อ ป้องกันการผิดพลาด นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ การควบคุมเหล่านี้นะครับ มีเรื่องของ ออฟไลน์นะครับโดยส่วนใหญ่เราจะทำงานกันแบบออฟไลน์
ค่ะ
มากกว่า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะกับการสัมภาษณ์ของที่นี่นะคะของพี่แม็กซ์นะคะค่ะวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ